หน้ามันดูเด็กขึ้นในทุกๆ week ทุกๆ เดือนที่มันผ่านไปหลังจากที่เราทำมุกรู้สึกว่าที่นี่เป็นคลินิกที่เป็น comfort zone ของเราเลย เหมือนมาบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนมาช่วยทำหน้าให้เราสวยขึ้น สวัสดีค่ะ มุกนะคะ อายุ 28 ปี ตอนนี้ก็เป็นพนักงานบริษัทอยู่ค่ะ มุกว่าในวัยของมุกอะค่ะ มีปัญหาเรื่องมีความแก่ขึ้นนิดนึง พอผ่าน 25 มา หน้าเราหรือว่าร่างกายเรามันค่อนข้างเปลี่ยน ความหย่อนคล้อยต่างๆ บนใบหน้ามันเริ่มมา ก่อนหน้านี้เคยทำเครื่องยกกระชับ แต่ว่า result ที่ออกมามุกว่ามันค่อนข้างอยู่ไม่ทน ผ่านไปเดือนนึงหน้ามันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว มุกก็เลยตัดสินใจหาข้อมูลเกี่ยวกับ Ulthera ก็รู้สึกว่าคิดถูกมากที่ได้มาทำค่ะ
ก็ในเคสนี้นะคะ หน้าข้างซ้ายของน้องมุกเนี่ยจะมีความหนาของระดับชั้นผิวที่น้อยกว่าข้างขวา ก็ใช้ระดับความลึกในการรักษาที่ไม่เหมือนกัน
ตอนที่มุกทำเครื่อง Ulthera Prime ก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกนิดนึง แต่ว่ามันไม่เจ็บเลยอะผลที่ได้มันตอบโจทย์กับใจมาก มันจะค่อยๆเห็นผลชัดขึ้นเรื่อยๆ คือหน้ามันจะมีความกระชับขึ้น หน้ามันดูเด็กขึ้นในทุกๆ week ทุกๆ เดือนที่มันผ่านไปหลังจากที่เราทำ หลังจากทำ Ulthera Prime ที่ Sinota Clinic หน้ามันดูแบบยกขึ้น อิ่มฟูขึ้น แล้วก็ firm ขึ้นจริงๆ ค่ะ มุกรู้สึกว่าที่นี่เป็นคลินิกที่เป็น comfort zone ของเราเลย ตอบโจทย์ตรงที่เรามีปัญหาตรงไหนแล้วก็แก้ตรงนั้น โปรแกรม Ulthera Prime ช็อตน้อยยกจริงต้อง Sinota Clinic ค่ะ